สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี วันหยุด สำหรับภารกิจพิชิตวันหยุด ภารกิจพิชิตร้านกาแฟ ธรรมชาติวิถีชีวิตผู้คนเรื่องราว คือประสบการณ์และการเรียนรู้ที่ได้จากการเดินทางครับ วันนี้เรามาพิชิตจอร์จเย็นเจี๊ยบครับ <laughs> ได้ยินกิตติศัพท์มานานได้ยินชื่อมานานแต่ไม่มีจังหวะแล้วเราวันนี้ก็ทุกอย่างมันเป็นความโชคดี เป็นความโชคดีอีกแบบหนึ่ง คือเหมือนที่โก้เคยจะเกิดมาแล้ว เราอ่ะ ไม่ต้องไปกังวลกับอะไรที่แบบบางทีมันไม่ได้ดังใจมันไม่ถูกใจ อะไรอย่างสมมติว่าเราต้องการที่จะไปที่หนึ่งแล้วเขาไม่เปิดอะไรอย่างเงี้ยเขาปิดหรือว่าเขาไม่สะดวกเขา ไม่สามารถที่จะบริการให้เราได้ครับแต่พอเราพลาดจากที่หนึ่งเราก็จะมาเจอที่หนึ่งที่แบบ เยี่ยมยอดนะน้องเนาะเหมือนครั้งนั้นที่ว่าเราไปที่สี่ประจันนะแล้วเราไปอีกร้านหนึ่ง มันก็ไม่เปิดไม่เปิด เราก็ได้กลับมาเจอ อะไรนะ เดอเบีย แล้ววันนี้ก็เช่นกันวันนี้เช่นกันวันนี้ พากันทำสวนท่าน้ำดีเสร็จก็กะว่าจะมาหาส้มตำกิน พอดีพี่โกโก้น้ำมันหมดก็เลยจะมาเติมที่หันผาพี่โก้ก็จำได้ว่าปั๊มมันอยู่อีกที่หนึ่งแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ไม่อยู่อีกถนนเส้นหนึ่งเนี่ยจำผิดนะความจำผิด แล้วทีนี้ก็ กะว่าจะหาร้านอาหารกินข้าว น้องน้องยังไม่สนใจเลยน้องได้ ร้านอาหารมานะนี่ครับ สวัสดีครับแล้วจะขอบอกว่า เมนูร้านนี้ใช้สแกน QR code ดูนะครับนี่คือมันก็เป็นการเรียนรู้ว่าความทันสมัยของแต่ละที่เทคโนโลยีของแต่ละที่เหมือนที่พี่โก้บอกว่า แก้วกาแฟก็ไม่เหมือนกันจานเจนอะไรกันแล้วพี่โก้ก็ได้แก้วกระดาษด้วยฮะแต่ไม่บอกว่าข้างในเป็นน้ำอะไรนะ น้ำ แบบ บันทึกความทรงจำบันทึกประวัติศาสตร์บันทึก เรื่องราวสิ่งที่พบเจอเรื่องราวสิ่งที่ดีเรื่องราวที่เป็นพลังเป็นกำลังใจ ส่งพลังให้พี่โก้ส่งพลังให้น้องส่ง พลังให้ผู้ที่ได้มีโอกาสได้เข้ามาชม วันนี้วันที่ 12 สิงหา 2564 เป็นวันหยุดวันแม่แห่งชาติก็ ระลึกถึงพระคุณแม่ แล้วก็ดูแลแม่ตอนนี้ก็ แม่ก็อยู่ พ่อก็ยังอยู่ในใจของเราอยู่เสมอ ก็เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ครูหวานรายงานตัวก่อนครูหวานกินหิวกินข้าวอย่างเดียวครูหวานรายงานตัวก่อน ขอบคุณครับแล้วทุกอย่างก็พาให้เราได้มาได้ร้านอาหารที่มีชื่อเสียงเราก็ทีแรกเราออกจากปั๊มน้ำมันเราก็เจอร้านอาหารร้านหนึ่งเป็นร้านลาบส้มตำนะ ลาบขอนแก่น เราก็มองไปว่าคนเยอะมาก ตอนเที่ยงเสร็จแล้ว ก็ยังไงก็พอเสร็จแล้วมันก็จะมีในเปิดใน Google ก็เจอมีร้านแปะเซ็ง อยู่ที่หนองตับอ้าวแปะเซ็งปิดอีก แปะเซ็งปิดอีก เสร็จแล้วมันก็จะมีร้านอีกเป็นร้านกาแฟอะไรนะปิด มาตรงร้านกาแฟว่าจะเข้าปิดอีก แล้วก็ พอเปิดดูอาจารย์เย็นเจี๊ยบไปทางนี้นี่ว่าเราก็มาแล้วเราก็เนี่ยวันนี้เวลานี้ทุกอย่างเราก็ได้มา แล้วก็โอเค เป็นร้านอาหารที่นั่งได้ด้วยอะไรได้ด้วย ก็น้องก็จะเติมพลังนะครับวันนี้เป็นเมนูปลาครับร้านอาหารจอเย็นเจี๊ยบจะเป็นเมนูปลาครับ แนะนำครับแนะนำอีกร้านหนึ่งที่ มีพิชิตนี่ข้างหลังเมนูครับ มีทั้งเมนูแล้วก็มีทั้งประวัติด้วยครับ เป็นใหญ่เป็นใหญ่ ก็มีโอกาสก็ผ่านมาครับจอเย็นเจี๊ยบ สำหรับคลิปนี้ไลน์นี้ เจอกันใหม่ไลน์หน้าคลิปหน้าครับสวัสดีครับ